โอ้โห ท่าแต่ละท่าจับเกียร์นี่ เป็นตาพาไปสอนขับรถไกลๆ แท้วะ โอ้ย จะเข้าเกียร์ห้าผมเลยบ่
บ่นี่บ่ได้เด้นี่ ขับรถจังได๋ บ้าติ ถอยไปอีก ถอยหลังไปอีก
มันบ่ถนัด
เอาไปอีก ถอยไปอีก ถอย
ถอย ถอยบ่
เออ มันจังสิบ่ติดกับเนี่ยพวงมาลัยนี่
มันบ่ได้อะ มันตึง
เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เออ คลัตช์หยังอยู่หั่น บ่แม่น นั่นเบรก นั่นคลัตช์
เอาเว้าดีๆ ตัวบ่าวอุดรเดี๋ยวนี้นะเหรอ สอนกันก็สอนเว้าดีๆ ตัวสิมาให้เฮาอีหยัง เฮาบ่รู้
โอ้ย มันบ่เป็นจักเทื่อกันจังซี่ล่ะ
ก็มันบ่รู้เนาะ
มา เดี๋ยวสอนให้ สอนให้ โอ้ย เบิ่งแล้วสูเว้ากันอยู่ 3 ชั่วโมงแล้วบ่ได้ขับจักเทื่อ
ปวดหัว สอนดูเฮีย โอ้ย ปวดหัว
โอ้ย เออ สอนดีๆ ใจเย็นๆ
ขับรถเกียร์กระปุกจะสอนให้ อันนี้คือเกียร์ ไอ้สำคัญก่อน ฮู้จักเกียร์ วิธีจับเกียร์จังได๋ จับเกียร์ จับเบิ่งดู
ค่ะ
หือ ก็จับจังซี่เลยบ่
จังซี่ล่ะ
บ่แม่น ผิดวิธี จับอีกแบบใหม่ เอา โอ้โห ท่าแต่ละท่าจับเกียร์นี่ เป็นตาพาไปสอนขับรถไกลๆ แท้วะ โอ้ย
แบบไหนล่ะคะ หนูก็บ่รู้
เอาจับพวงมาลัยก่อนเนาะ แล้วค่อยๆ จับเกียร์ เอาไหนจับเกียร์เบิ่งใหม่ดู
เกียร์
จับใหม่ดู เกียร์มีหลายเกียร์เด้ โอ้ย จะเข้าเกียร์ห้าผมเลยบ่ โอ้ย เห็นบ่ มันบ่ยากเลยนะขับรถแม่นบ่ เออ มันบ่ต้องเถียงกันหลายเด้
บ่ เข้าเกียร์สิบ่คะเฮีย
เข้าเกียร์จังซี่
เข้าเกียร์
เออ วิธีการเข้าเกียร์
ก้มต่ำบ่คะ ก้มต่ำบ่
โอ้ย จังซั่นล่ะ วิธีเข้าเกียร์นะ
ก้มต่ำบ่
เออ เข้าเกียร์ห้า เออ เนี่ย เข้าเกียร์ถอยโอ้
โอ้ ค่ะ
เข้าเกียร์หนึ่ง เออ นี่เข้าเกียร์สาม โอ้ย นั่นล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะแตกก่อน พอแล้ว ไป
สุดยอดอีหลี